มาต่อสู้แบบว่าผลประโยชน์อิหยังดอก เพื่อความอยู่รอดทุกข่อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันของพวกผมนี่มันมีมากขนาดไหนนะครับก็หวังว่าทุกท่านที่พวกผมนำสื่อมวลชนก็หากว่านำข่าวเสนอกับขอท่านเนาะก็ขอฝากนะครับนี่คือความกดดันของพวกผมมาตลอดที่กำลังว่าท่านประธานอยู่ผู้ใดสีมาเว้านี่นำมาเว้าอีก
คนละหมื่นสอนอุตสาหกรรมนะครับ
กลัวกูอยู่สายตากูเลยสิเพี้ยน
อะไรเป็นผู้ว่า เดี๋ยวรอก่อน นะครับ ก็ได้ทราบว่าพี่น้องได้มา เรื่องของคัดค้านเหมืองโปแทสนะฮะซึ่ง เลยป่ะ เพิ่มเติมเชิญก่อนนะครับ
ค่ะ ก็ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเกณฑ์นะคะ แม่มณีบุญรอดเนาะ มื้อนี้ก็มีเรื่องนะคะที่จะมา ขอบใจให้ กับ ท่านมาเป็นเวลา14 ปีที่ผ่านนะคะ การบางครั้งก็รุนแรงนะคะหลายเรื่องนะคะที่นั่น ที่กลุ่มนรักจังหวัดของเฮาเพราะว่าตะกี้ก็คือพ่อใหญ่ชัยรัตน์นะคะน้ำเลี้ยงน้ำเล่าให้ มาแบบจู่โจมเนาะค่ะล่ะ ก็เลยทางจังหวัดก็เลยอยากมีการ นะคะคณะกรรมการคือพวกดิฉันก็เลยบอกว่าพวกดิฉันได้ไป พวกดิฉันก็เลยได้รวบรวมรายชื่อ
ปี45เนี่ยเอามาเป็นภูมิใจ เอา รัฐธรรมนูญผมเอาข้อเดียวครับมาตราเดียวครับ